สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกป้าบัวก็ขึ้นมาสวนแล้วค่ะป้าบัวลงไปพาไปชมทุ่งเนาะอันนั้นอีกคลิปนึง อันนี้ป้าบัวขึ้นมา บนสวนแล้วมาเก็บดอกกระเจียวค่ะ อันนี้เป็นกระเจียวป่าค่ะ เป็นกระเจียวป่านี่ขึ้นนี่อันนี้คงจะเป็นหัวหนึ่งกอนะคะ ดอกเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้ <coughs> กระเจียวป่านี่ดอกจะสวยกว่ากระเจียวบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ดอกจะสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็กินอร่อยค่ะ กินอร่อย ถ้าออกใหม่ๆแบบนี้ ป้าก็กิน แต่ถ้านานๆไปมันเบื่อแล้วก็ไม่กินค่ะ ปล่อยให้สวยงาม ป้าชอบเนาะ สมัยก่อนเราอยู่ ที่อำเภอนครไทยนี่มันจะอยู่ตามป่าโคกเขาเรียกป่าโคกเนาะมันเยอะเยอะ ป้าอยากได้กระเจียวป่า ก็เลยให้น้องสาวถอนมาให้ที่ไร่เขาค่ะเขาก็ถอนมาให้ก็เลยเอามาปลูกเนี่ยค่ะ ก็เป็น <coughs> ป่ากระเจียว <coughs> ป่ากระเจียวป่านี่ป้าก็จะถอนไปค่ะ นี่ ดู มันแล้งเนาะมันก็ขึ้นเป็นกระยุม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 แบบนี้ ถ้าว่ามัน ไม่แล้งนี่มันก็จะขึ้น หรือว่าหัวเขาเน่าไปบ้างแล้วก็ไม่รู้เนาะ ความแห้งความแล้ง ป้าบัวปลูกไว้เพื่อเป็นธรรมชาติ สวยงามในสวน อุ้ย นี่ค่ะ นี่ ป้าบัวจะให้ดูความสวยของเขาอันนี้เป็นกระเจียวป่านะคะ อ่ะเดี๋ยวป้าให้ดูธรรมชาติยามเช้าๆก่อน เนี่ยค่ะ เผื่อเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามายังไม่เคยเห็นสวนป้าเนาะ เนี่ยค่ะฝนก็พรมมาบ้างก็พอได้ชุ่มฉ่ำใบไม้เนาะ ใบไม้ได้รับน้ำฝน เนี่ยค่ะ ช่วงแล้งที่ผ่านมา <laughs> ใบทุเรียนพันหมด ป้าก็ทำใจแล้วค่ะ ทำใจแล้วมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ว่าชาวสวนมืออาชีพที่เขาปลูก แล้วก็ได้ขายลูกนะคะเราเป็นมือสมัครเล่นสมัครเล่นจริงๆค่ะปลูกให้โตนะได้แต่ปลูกให้ติดลูกนะยากค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ฝนก็แค่มายิ้มยิ้มย่อยๆค่ะไม่ได้ว่าตกแรงมีน้ำมีเนื้อ <coughs> โอ้ย เช้าๆค่ะไปเก็บดอกกระเจียวกัน ชมธรรมชาติแล้วเก็บดอกกระเจียวกัน มา เนี่ยค่ะป้าต้องการความเป็นธรรมชาติ อุ้ย ไม่ได้จิ้มมันเนาะ ขาดครึ่งเลยพี่น้อง อุ้ยอันนี้ถอนหัว หัวนี่ก็กินได้นะคะ หัวของเขา เป็นสมุนไพรแก้อืดค่ะ แก้อืด มาค่ะ ป้าพาเก็บดอกกระเจียว เอาเรียวๆไปเลยเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ชาวไทยและชาวต่างประเทศเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปให้ป้าบัว ชมจนจบคลิป ก็ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ป้า นี่ค่ะ จุปุจิปิ นี่ จุปุจิปิ นี่ กระเจียวป่า แถวนี้เป็นกระเจียวป่า เดี๋ยวป้าจะ พาเก็บกระเจียวบ้าน มันจะมีอยู่ข้างล่างนู่น ความที่อยากได้เนาะ เพราะว่าป้าชอบดอกไม้ แล้วมันก็มีความสวย เป็นดอกไม้เลยค่ะนี่ สวยมาก แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย กินแล้วแก้อืด บางคนเขาก็ไม่กินหรอกค่ะ ไม่ชอบ นี่ แต่ป้าก็ชอบ ป้าชอบกิน นี่ไง ถ้าหญ้าขึ้นรกจริงๆนี่ก็ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าตัด เพราะว่าเรา ต้องตัดหญ้าออกให้เขาเนาะ ดูเป็ดร้อง อันนี้เป็นกระเจียวบ้าน มานี่ มานี่ มาดูกระเจียวบ้าน นี่ อันนี้กระเจียวบ้าน กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแถวนี่ ป้าซื้อ หัวพันธุ์มาปลูก กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ นี่ไง คือว่าความแห้งแล้ง ความแข็งของดิน ค่ะ หัวเขาแก่เขาก็เน่าไปบ้างเนาะ ไม่เป็นไร แต่ก็ยังดีที่ว่า เขายังมีหัวอยู่ ป้าไม่ได้ซีเรียสอะไร เหลือเท่าไหร่ อนาคตข้างหน้าถ้าเขาเหลือเท่าไหร่เราก็ขยายพันธุ์ต่อ เขาคงจะไม่สูญพันธุ์หมดหรอกค่ะ ป้าไม่ได้ซีเรียสเนาะ ทุกอย่างมันคือกำไรค่ะ กำไร อย่าคิดว่าเราขาดทุน มันคือกำไร <laughs> ป้าก็เก็บไปขายบ้างแล้ว ได้ทุนคืนแล้วค่ะ ได้ทุนคืนแล้วที่เหลืออยู่ในดินนี่ก็คือกำไรเนาะ นี่ค่ะ ฟังเสียงนกร้อง เดี๋ยวป้าจะพาเก็บดอกกระเจียวแล้วฟังเสียงนก ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่เงียบสงบ แต่ได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนูร้องนกหนูปูปีก เช้าๆเนาะ เขาก็เตรียมออกจากรังไปหากิน มาดูเครือที่ป้าบัวเกาะไว้ วันก่อน เนี่ยค่ะ ยุบอันไหนยุบก็ยุบไปเพราะว่าโดนมีดเกาะถ้าอันไหนไม่ยุบก็มาซ้ำค่ะ เนี่ยค่ะ อันไหนไม่ยุบก็มาซ้ำ ไปค่ะ เดิน หมดแล้วค่ะ เขายังออกไม่ดี เพราะว่า หัวเขาก็อาจจะเน่าเนาะแล้วก็หรือว่า ดินแข็งยังไม่ขึ้นค่ะ อันนี้เป็นกระเจียว ป่านะคะ ของป่านี่ธรรมชาติสวยจริงๆนี่ เวลาเราไปป่า ที่บ้านเกิดนะเป็นป่าโคก มันสวยอ่ะมันสวยเต็มไปหมด <laughs> ป้าอยากได้ก็เลยได้สมใจแล้วค่ะ ได้สมใจแล้ว เราอยู่แอบอิงธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเขาเนาะ เป็นเขาเล็กๆ ต้นไม้ที่มันโตขึ้น เขาก็ผุเนาะผุตายหักลง ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ก็ขึ้นไปมันไม่มีไม้ยืนต้นแบบแข็งแรง มันเป็นพวกไม้กระถิน ไม้กระถินค่ะ ไม้กระถินนี้จะไม่ทน เนาะโตขึ้นนิดหน่อย ก็ผุหัก ล้ม ตายเป็นเวิงเป็นเวิงขึ้นไปข้างบนนะจะมี อันนั้น <coughs> พริกขี้หนูพริกขี้หนูเยอะเยอะ ขึ้นไปเก็บ เมื่อก่อนป้าบัวขายผักนี่ขึ้นไปเก็บกันกับพ่อบ้าน แล้วก็เอาพริกขี้หนูไปขาย เราเก็บวันนี้ขายพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไปกัน เมื่อก่อนก็เป็นภูเขาที่โล้นเนาะไฟจะไหม้ทุกปีค่ะ ไฟจะไหม้ทุกปีแล้วทีนี้ก็มีโครงการของบ้านเล็กในป่าใหญ่มา ก็ ถางค่ะ ถางกันทั้งภูเขาเลย คนในหมู่บ้าน 2-3 หมู่บ้าน จ้างแรงงานก็วันละ100เนาะ แรงงานวันละ100 100ขึ้นถางกันหมดเลย น้ำ ต้องเป้ติดหลัง ข้าวต้องเป้ติดหลังค่ะ ถางกันไป แล้วก็พอถางเสร็จปลูกค่ะ ปลูกไม้ มีแหล่งที่ สำนักงานเนาะเพาะกล้าไม้ไว้แล้วก็เขาเรียกโงเนาะโงต้นไม้ขึ้นไปปลูกกัน วันละ100ค่ะป้าบัวนี่ ปลูกมาแล้ว <laughs> ปลูก แล้วทีนี้การเวลาผ่านไป20 กว่าปีแล้ว ป่าก็คืนขึ้นมา ป่าคืนขึ้นมาค่ะ ไฟก็ไม่ไหม้เนาะ ไฟก็ไม่ไหม้ถึงมีไฟไหม้ก็มี เจ้าหน้าที่เขาแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ไว้ดับเขาเรียกเจ้าหน้าที่ไฟป่า ชุดไฟป่า ดับไฟค่ะ ดับไฟไฟไหม้ ป้าบัวก็เคยไปอยู่กับเขาเหมือนกัน ดับไฟป่า ไฟป่าขึ้น กลางคืนป้าบัวก็ไป มีผู้หญิงแค่2 คนนอกนั้นผู้ชายหมด เราไปดับไฟป่า ทำมาแล้วค่ะ ไปมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นเขาถางป่าเป็น เจ้าหน้าที่ชุดไฟป่า กับเขา คือกลางวันเราอยู่ยามเนาะพอไฟไหม้กลางคืนเนี่ยเขาจะวอมาบอกเลย ไหม้จุดนั้นจุดนี้ไปค่ะ รถ6 ล้อ ขึ้นไปกัน เราอยู่ในทีมงานเขาเนาะเราก็ต้องไป ไปป้าบัวได้อะไรรู้ไหมได้อีตบ <laughs> เขาเรียกอีตบเนาะตบไฟ ตบกลางคืนน่ะทั้งคืนทั้งคืนมืดก็มืดไปกับ พี่พ่อบ้านพี่สามี ไปอยู่กันได้วันละ100ชีวิตที่ผ่านมาเมื่ออายุ 30 ปี สมัยนั้นอายุ 30 <laughs> ตอนนี้จะ 60 ละ การเวลาผ่านไป สู้จริงๆค่ะสู้ชีวิต ลุย ลุยมากๆอันนี้เป็นป่าผักกูด ยังดีที่ได้ขุดผักกูดขึ้นมาปลูกข้างบนเนาะไม่งั้นละสูญพันธุ์ เนี่ยค่ะ นี่แหละที่จะได้พันธุ์ไว้ขยายต่อเนี่ยค่ะ ผักกูด อันนี้ก็มีทุเรียนค่ะน้อยนาค่ะมะละกอกล้วยอยู่ โซนนี้ อันนี้หมักเม่าหมักเม่าก็ไม่ได้กินลูกสักที สูงใหญ่ เนี่ยค่ะ มาดูผักติ้ว ผักติ้ว เห็นเพื่อนๆเขาต้มใส่ปลา อะไรอะไรหลายๆอย่างนี่ดูอุ้ย ป้าบัวก็ไม่เคยมีโอกาสได้เก็บไปกินโอ้ต้นโตวันโตคืน เนี่ยค่ะ มาดูด้านนี้ อันนี้เป็นโซนผักชะอมค่ะผักชะอมก็ผักเศรษฐกิจเหมือนกันนะคะเก็บผักต้นเดิม นี่ จ้างเขามา ถางด้านบนค่ะ ถาง นี่เกาะคงเกาะเครือ ออกแต่ด้านนู้นนะเครือยังไม่ยุบหมดก็เดี๋ยว มาเกาะทีหลังเกาะต่อ นะคะ เงียบสงบ บ้านสวนชินโชติ จ้าป้าบัวก็อุ้ยเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน นี่ดอกกระเจียวนี่ได้ไม่เยอะค่ะแค่นี้ค่ะ แค่นี้เนาะนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็ป้าบัวก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็ทำคลิปยาวก็ ขอบคุณมากๆเลย ที่ชมจนจบคลิปนะคะเนี่ยค่ะ คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ